สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกท่านสุผู้สุคนครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกับบ่าวต้นคือเก่าครับพี่น้องครับ ทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินข้าวกับบ่าวต้นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวต้นมีเมนูนำเสนอครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ หมูสามชั้นครับพี่น้องครับ หมูสามชั้น หมูสามชั้นอบกระเทียมครับพี่น้องครับ นี่ อบแซ่บๆเลยพี่น้องครับ ตอนเกรียมกำลังดีครับพี่น้องครับ บ่ถึงกับไหม้เด้อพี่น้อง เกรียมกำลังดีนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรบ่าวต้นเฮ็ดเองครับพี่น้องครับ เป็นสูตรของบ่าวต้นคือใส่น้ำปลาแดกนำพี่น้องครับ ยังค่อยนัว แล้วก็มีผักแกล้มหลายอย่างครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นผักสลัดเนาะพี่น้องเนาะ มีหอม แล้วก็มีนี่ครับผม บ่ว่าสิเป็นกระเทียมหอมแดงนะครับพี่น้องครับ บักพริกหน่วย ไว้ถ้าแกล้มกับครับพี่น้องครับ มื้อนี้กินเพียวๆ กินเล่นๆนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่ได้กินกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอาหารว่างๆ เป็นกับแกล้มก็แฮงดีครับพี่น้องครับ ไป บ่ต้องช้าครับพี่น้องครับ ลุยกับบ่าวต้นเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรบ่าวต้น อันดับแรกคือต้องซิมน้ำจิ้มก่อนครับพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บแฮงครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาแบบไฮโซแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ครับพี่น้องครับ นี่ หมูสามชั้นตอนใหญ่ๆครับ จิ้มลงไปครับผม ตักกระเทียมเนื้อลงไปพี่น้อง ผักสลัด สลัดกรอบๆครับเนี่ย สวยน้ำจิ้มครับพี่น้อง มึงดูนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม หอมแดงครับ หอมป้อมบ้านเฮาเลยพี่น้องเนาะ ผักชี แซ่บ เป็นกับแกล้มได้อย่างดีเลยพี่น้อง แซ่บแฮง หมดแล้วครับ นี่พี่น้อง ตอนใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ ต้าวน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปครับเนี่ย อื้อหือ กรอบอยู่ครับ แซ่บหลาย แซ่บหลายครับ แดดกำลังสิเริ่มออกแล้วพี่น้อง บรรยากาศก็เริ่มสิฮ้อนๆมาแล้ว บรรยากาศเที่ยงๆครับผม กินข้าวเที่ยงนำกัน พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย ออนซอน อื้อหือ โอ้ กินคำใดก็แซ่บคำนั้นครับ พี่น้อง คุยใหญ่ๆครับ คุยคำใหญ่ๆครับ น้ำจิ้มคุยหลายๆ มันยังแซ่บครับ เพราะว่าน้ำจิ้มนี่นัว นัวคักครับ น้ำจิ้มบ่าวต้นเนี่ย เอาไว้นี่ซะพี่น้อง ถือไว้ซะ มันสิคว่ำ หอมแดงครับ เดี๋ยวก็คือมาส่องแต่หม่องนี้บุพี่น้อง หม่องอื่นก็คือบ่ไปส่อง มันครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง ผักกองามงามครับเนี่ย ผักสลัดครับพี่น้องครับ สลัดออร์แกนิกครับผม กองามแฮง เบิ่งครับ เบิ่งอันนี้ อันนี้ก็แฮงงาม เบิ่งดูครับ ผักไร้ดินเพิ่นนะครับผมพี่น้อง เขาเจ้าเอามาให้ซิม สุดยอดอีหลีครับ เพิ่นกำลังหัดเพาะใหม่ หัดปลูกใหม่ครับพี่น้องครับ ก็เลยไปเอามาซิมเบิ่ง <laughs> บ่าวต้น ขอมาซิมอย่างเดียวครับผม ใส่กระเทียมนำครับพี่น้อง มันจะค่อยแซ่บ เข้ากันดีดีครับ หอมแดง พู้นนะพี่น้อง เบิ่งต่อน มันเลยมีเดียมไปแล้วพี่น้องเนี่ย อบแบบแห้งๆแหน่จักหน่อยครับผม ไปเลยพี่น้อง เอ้า กระเทียมมีหำพี่น้อง <laughs> มันจะเกิดแล้ว ซัดเลยครับเนี่ย พี่น้อง หมูสามชั้น คำใหญ่ๆโตๆครับพี่น้องครับ กินคำใหญ่ๆแล้วครับ มันจั่งค่อยแซ่บ กินคำน้อยมันบ่แซ่บ มันบ่สะใจตั๊วครับเนี่ย พู้นนะครับ โอ้ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ แซ่บแฮงครับผม เนื้อนี่ครับ หมักได้ที่ดีอีหลีครับผม หมักหมูนะครับ เป็นหมูสามชั้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนน้ำจิ้มนี่ก็ โอ้ นัวครับพี่น้องครับ นัวกลิ่นปลาแดก เว้าแล้วก็จักคำอีกนะ นัวแฮงนะครับพี่น้องครับ นัวนำน้ำจิ้มนี่แหละครับ โอ้ สุดยอด ผักนี่ก็สดดีอีหลีครับพี่น้อง ผักอันไร่ดินเพิ่นนี่ครับ สดอีหลี ผักสลัด บ่ไหวแล้วพี่น้อง อิ่มแฮงครับ ก็ขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องทุกท่านสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ กินหมูย่างนะครับพี่น้องครับ หมูสามชั้นย่างนะครับ จ้ำกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีผักเคียงนะครับผม คันเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ คันฮักกะกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ ถืกใจกะกดแชร์ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านนะครับผม แล้วก็สิมีอีหยังมากิน แล้วก็มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคือเก่านะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้กันไปโดนๆนะครับพี่น้องครับ เป็นหมู่บ่าวต้นไปโดนๆนะครับ อยากเบิ่งอีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ อยากให้บ่าวต้นกินอีหยังให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นไปแล้วครับ สวัสดีครับ